สบายดีพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับสองแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเปาตายกำลังเฮ็ดหยังอะนะ
คนใหม่อยู่
ว้าโธ่พี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งนำกันก่อน
คนใหม่ที่เมียก่อน
กำลังคนใหม่คนแล้วก็สิมัดไว้ได้นี่เนาะ
นั่นแหละ
บ่มัดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เก็บเมียนเป็นระเบียบก่อน
ย่านน้ำท่วม
เออ ยายก็ดูดูได้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยได้หาดีใจได้เห็น
เบิ่งดูยายกัน
เรือนใหม่
ขยันขนาดเลยน้องลิงกับพ่อน้องลิง ป้าโถยายเจ้าสิเสียลงให้มันต่ำบ่ยาย
แม่น
อืม
พุดหล่อๆมันนี่ ให้มันวิท
เออเราไปแถวขางอันนี้นะ
แม่นเพราะว่าพ้นตกแล้วมันก็สาดเข้าในบ่อน
อืม เออมันแบบมันเพียงกันเลยเด้มันก็สาดเลย
ในประตูอะนะ ให้มัน
อืม
ลมลมลงวิทประตูแน่
ยายทักทายพี่น้องเด้อยายเอ้ย
<laughs> มาแต่ว่ามาแต่ดีใจว่าเพื่อนที่ดินสบายดีพี่น้อง
เออ อืมทางไหนก็น้องลิงพี่น้องเอ้ย ขยันคือหยังนี่เด้อพี่น้องเห็นว่าน้อยๆนั่นนี่ก็เด้อ
พาผู้เพิ่นเหตุนี่แหละยายกับลูกหลาน
อืม
ยายบอกพาเหตุเขาเจ้าก็เมื่อยไว้
อืม
เฮาเหตุเขากับบ่เมื่อยไว้
อืม เฮ็ดซอยกันนั่นแหละเนาะยาย
นี่หำ มาคุดคุดเป็นก่อนเลยกับคุดต่อต่อเข้าไปหัน
พุทธะลงบ่
คุดต่อเข้าไปหันมันก็สิเพียงไปเอง
เออบ่าวตายเอาเอาไม้ออกเบิดแล้วก็ก็พอดีแล้วสะลงทางนั้นเลยค่ะ อืม
ยายว่าบาดมีเงินจะให้กระเจ้าทางน้ำตาลใส่บน
เออ
น้ำตาลบ่ยากใช้น้ำหมูใช้น้ำคน
บ่มันน่ะนะโพดว่ะ
อันนั้น
โพดทางข้างเบื้องนั้นซะ
แกเบียกบ่ เขาว่าบ่มันก็กุ้มได้แม่น้องกิ๊กทำ
อืม
สมมุติเฮาทำมันก็กุ้มได้เฮาใส่ในครอบครัวละละ
อืม
มันก็บ่แพงมีแต่เท่าใดสามพัน
แม่นแม่น ประมาณนั้นแหละสามพันพาซื้อได้ใส่เองอะเด้บัด
คันเฮาสิขุด คันเฮาสิขุดเดินเฮาก็บ่มี
ขุดเอาบ่
คันขุดลงไปคือของเพิ่นน่ะเดินเฮาก็บ่มี
เออ
เดินเฮาหอมสิไปขุดสางแล้วมันก็เปลืองเนื้อที่ไปทางเอา
เออ แม่น
ใครกลัวเฮาขุดมันบ่เปลืองดินหลาย
อืม เออยาย แป้นเจ้าก็ยังหลายเนาะ
ยัง
คันแม่นว่าเฮ็ดขี้ไผ่บ่ตาย คอยว่าคอยออกแผนการให้สมมุติว่าเฮ็ดขี้ไผ่เอาแป้นปูนี่ก็คักได้ เพราะว่ามันสิสูงกับดินเนี่ยดิเฮ็ด
เฮาว่าจะให้เฮ็ดอันนี้นี่ในเด้แน่
เฮ็ดเป็นห่านนะ
อะไร
เฮ็ดเป็นห่านคือเฮือนแม่เฒ่าแล่นหม้องเฮาไปอั่นค่าอันแจกหมักถั่วอันเด้
อันแม่น้องกิ๊กนี่ค่อยเว้าหาให้ตาย
พออยากให้เจ้าเฮ็ดเป็นห่านขึ้นน่ะนะ
แม่มาดูแม่
โอ้ยรถคันนี้ ซับปะแล่นไวแท้จนฮอนวงๆ
โอ้ยโหลดเขาเทอร์โบคู่มันกระดังสิแหละ
เออ
ออกมามันแค่
เอ อย่านได้เล่นไวแล้วเนาะพี่น้อง
คอยคอยว่าว่าอยากเห็ดแล้วไผหาคอยว่า
ยายเฮาได้ออกแผนการแบบนี้เฮาน่ะยาย
นี่
ซ้ำๆจะได้เงินได้คำเฮาอ่ะ
นี่เฮาว่ามามาพี่สิว่าพี่คอย
เอาเอาเอาไปไป
ว่า
บดเกิบอยู่บ่ยายบดแล้วเนาะเห็นยายปัด เห็นยายปัดปุ้ยพี่น้องมาเมื่อนี้กันแล้วเลยเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยสะออนยายเลยบัดนี้นะยายได้กะจะเป็นดีใจนำยาย
นี่ เฮาว่าเอา
ยาย เฮาน่ะอยากให้เฮ็ดห้านยาย
เอาเสามาเลยตอนนี้เลยก็เห็นห่านเป็นนี่เลยก็มุงไปเขาว่าให้มันเพียงกับอันนี้
เออเออเออ โอ้ยแผนการยาย โอเคเลย
อืมในขได้ลงของน้ำเลยเห็ดนี้อืมเพราะว่า
เออ เออเออ พกผ้านะฮะว่าให้เอาออกซะ
ตัดออกเลยเป็นที่เห็ดเงาๆไปพูดเพราะว่าเครื่องตัวใดมันเก่ามันยังเลยสิบ่เอาเข้ามานะเลยกิ๊กเพราะว่าสิป้าเมียนหันเวลาเฮาไปป่ามาดงเลยเฮาอยากนุ่งเลยเฮาต้องเอาเครื่องเก่าหัน
เออ เออ เลี้ยว อืม เออเออ แมน
เลยบ่เอาเข้ามาในเฮือนหันนี่มันสิหกงั้นตัวเฮานุ่ง
ตัดออกเบิดโลดกกกกพอกกผ้าแถวนี้ตัดออกทิมเบิดโลด
แม่น ใส่ตายตัดออกเลยสิเฮ็ดไปฮอดอันไปฮอดบอนกระทังน้ำสิใส่เสาแล้วก็เอาแป้นเฮาปู
เออ อืมโอ้ย
ปูแล้วก็ให้มันห่าง
นี่นี่นี่ ให้มันต่ำลงสำนี่จักน้อยนี่นะ
เออ ให้มันห่างกับอันนี้หน่อยหนึ่งเลยพอดีเฮาขวมได้เลยอืม
เออ เออ เออ
เพราะว่า
นั่นแล้วแผนการเต็งนะเฮ้ย
อืม
ให้เราเอาแป้นมาปูแบบเพื่อนแบบเขาเล่น
เพราะว่า บาทนี่แหละแต่อันเฮ็ดเพียง
เอ อพี่น้องเอ้ย
เพียงอันนี้หามันลุดลงหน่อยหนึ่ง
เออ
ลุดลงนี่หน่อยหนึ่งแต่เฮาเวลาเฮาอยากเฮาสิขวมไปโลดมันมันเอาได้น้อยไปเฮ็ดนั้น
เออ เออ
แล้วที่ห้องน้ำมาขอลา
รถยังลอยนะ
แล้วเฮาเป็นที่เฮ็ดอยากแล้วเฮาก็มันนี้เครื่องก่อเครื่องเก่าเครื่องเฮาสิลงไปป่ามาดงเลยป้าที่พุ่นเพราะว่าบ่หามันเขาหกพี่ว่าจะไป
เออ เออ แมนแมนแมนให้บักออกโลดกกผ้านะเฮ้ย
เพราะว่า
มาถิ่มเลยต้นมงต้นพร้าวต้นไม้
แม่
เว้ากันโลดเฮ็ดพามารอบหน้าให้มันได้เด้อ
อันแต่ว่าเขาว่าเพิ่นบ่เมื่อเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบางเทื่อเพิ่นสิได้เฮ็ด
ห้อง โอ้ยบ่บ่ยังบ่ได้เกี่ยวดอกพ้นยังตกพ่อพ่อน้องอันนี้ก็เฮ็ดเป็นพ่อน้องบิวนี่
เพิ่น
เห็ดเป็นห่านนะบ่
เออเฮ็ดเป็นห่านเครื่องแม่เฒ่าแล่นน่ะเด้จังบ่เปื้อน
พ่อน้องบิวก็เป็นอันไข่ว่าปากเปื่อยว่าบ่ได้ขึ้นมาเฮ็ดเวียกหลายมื้อเล้ย
โอ พี่น้องเอ้ยปากเปื่อยลงเล็บคืองัวคือกล้วยน่ะบ่
อันทางแม่ จักเตรียมอันเช้านี่เพิ่นสิมาโบกอยู่เป็น
เออ
พอพอตอนเช้าอันตายเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดให้เพิ่นว่า
เออเบิ่งได้เห็นลูกชายได้ก็สิมาเฮ็ดให้
เออแต่กี้เขาว่าย่านบ่มีปัญญาเฮ็ดบัดนี้
ปลากันกับแม่ก็จริงแต่ลูกกับพ่อก็ทิ้งไว้บ่ได้เนาะ
แม่น
เลยสิมาเฮ็ดให้ลูกนะ
แม่น แล้วว่ามาเฮ็ดซอยลูกแล้วว่า
อืม ก็หาเราติยายยายหาเรามาเฮ็ดขี้พอกขี้ไผติ
ได้ได้อยู่
เออ เสาเก่าเจ้าก็ยังแล้วว่ะ
ยัง
อุ้ยจังสีโลดพี่น้องเอ้ยเฮาว่าเฮ็ดโลด
ถ้าบ่มีเสาเก่าเขาก็ไปเอา
ใครกว่าใส่น้อง เฮ้ย
ยากเขาหาเขาเก่า
ใครกว่าใส่น้องบิวเฮ็ดจังได้พื้นนะนะโอ้ยจังแม่นอีหยัง
มันเปื้อน
เพื่อนเออ
มันแสะพี่น้องเอ้ย
เปื้อนมันก็แบบว่าอันเยือง
เพื่อนลงไป
อืม
ตีนนะมันเปื้อน
ตอนหน้าไปนี่พวกเขาว่าสิถมอันนี้ค่ะ
อันเยืองว่ะ
สิถูกดินมาเลยสิถมว่าถมให้มันมีเพียงแบบนี้
มาจากเอาเนาะ
แม่น
มันมีเพียง
พอในเรื่องที่มันเปื้อนแล้วก็ทม
อืม
ถวยบ่วงบอกนางล่างสงสาร
เฮาว่าเฮ็ดใหม่โลดสิเฮ็ดแล้วเฮ็ดโลด
เมื่อไรแล้วบอกบอกให้เราเอายามากินเดินมาแล้วไหนมาขับอีก
โอ้ยมันสิเป็นหยังเลย
แม่มันไปกินหนาวมันมีแต่อย่างห้า
โอ้ยข้อยบ่เอาเมื่อเด้อคือแนวนี้เขามาเอาเองเขานะ
ปลามันได้ยัง
เออ
จะเอามือบ่สอบใส่
ให้เขามาเอาเองนะลูกข้อยบ่อุ้มได้อข้อย
บ่ใส่ อุ้มมาเมื่อ
ไม่ข้อยอุ้มมาใส่พกเสื้อบ่ได้อุ้มเด้อพี่น้องเอ้ย
อุ้ม อุ้มใส่ปกเสือให้แม่น้องกินอุ้มใส่ปกเสือพี่น้องเลย
มันสิเป็นหยังอ่ะ
มัน
โอ
คอยมัน คอย้จะเป็นคนขับรถเจ้าก็อุ้มใส่ถุงเสือจะเมื่อลูก
โอ้ยข้อยสิขับดีกว่าแล้วสิไม่ข้อยอุ้มมานี่ เนาะ ข้อยบ่ได้ว่าแล้วจะว่าได้ยาย
กินได้ยาหลังหัว
จับน้ำขึ้นว่ามันเลือดนะโอ้
เออ มันกินไข่เน่าทำไมมันจะเอาโตมันเป็นแม่มันจะเอาไข่มาให้กิน
โอ้ยบ่ไหวเด้อสิไม่อุ้ม แม่น มึงดูเนี่ยมันย่างไปแถว
ยังบ่ทันเละสิให้เพิ่นโบกให้มันงามเพิ่นว่า
เอ อแต่งกกเสาบ่ยาย
เขา แม่เพิ่น
ยายยาย บ่ได้เฮ็ดห้องนอนให้หลานสาวบ่เนาะ
เฮาว่าบ่มีอันนะเฮาว่าบ่อยากเฮ็ดแต่สิเอาตู้อัน
อ้าว
ปล่อยลงเลยแม่
ตั้ง
ปล่อยโล่งเลยบ่
บาดเป็นเวียกเป็นงานแล้วมันสิบ่มีบ่องนั่งบ่องหยังเลยมีห้อม
โอ้
เห็นอันเรือนอัน หญ้าหนาเขาเพิ่น ตรงเมียนแต่ทางกลางนี่มานี่กลางนี่ก็ห้อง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 บัดเป็น อันนั้นอันนี้มาก็เป็นลมเป็นตายมาลูกเป็นตายมากินบ่มีฮอดบ่อนนั่ง
เออ เออ
แต่มันคือสิบ่อยากคักเฮาว่าบ่อยากเฮ็ด
เนาะ หากเฮ็ดคือเฮาเว้าเด้อยายเด้อ
แต่ว่าบ่นอนตายให้ตายเอาอันตู้ขังเอาเขาว่าก็ได้
อืมอืม
มันจังซี่นะ
เด้ห้องบ่าวตายนอนทางนี้
เฮาว่าเบิ่งให้เด็กเอาพี่ได้แม่อีก
ทางทางมันสิเป็นบ่ยาย
แม่ เพราะว่าอันเพิ่นว่าอาจารย์กันพอถ้าตายเพิ่นว่าเวลายาคูเข้ามานี่
ก็ต้องเปิงพี่แล้วเนาะ
แต่เวลายาคูเข้ามานี่สิให้ย่างนั่นนี่โลกเพิ่นว่าบ่ต้องให้กายบ่นอนเข้าไป คันสิเอาอยู่พี่มันสิกายบ่นอนเข้าไปเพิ่นว่าคันสินอนอยู่พี่พอตาย
เออ เออ อืมอืม
ต้องเอาใส่พี่
เปิงนะ
อืม
เปิงบ่
แม่ คันสิเอาว่าคันสิเอาไว้พี่ใกล้ห้องน้ำเด้อเจ้าคือสิบ่งาม
แม่น หากเฮ็ดแล้วเด้อยายเริ่มเฮ็ดแล้วเด้อมันเปื้อนมันแสะมันบ่เป็นตา
ว่ากันแล้วว่าสิให้ตายเฮ็ด
โอ้ยเห็ดเป็นห้านะมันบ่ยากหรอก
เป็นห่านนะมันบ่ยากดอกยายมี
นี่แต่
เป็นห้าเห็นบ่ตายเห็นโย
แต่ ยาย มีแต่ซื้อเหล็กตะปูกับสังกะสีเท่านั้นแล้ว
แต่กะทีกับตัวเก่าเขาก็มีเลยอืม
โอ้ย เฮ็ดโลดเฮ็ดโลด
แต่กะที
เฮ็ดโลดให้มันกว้างๆให้มันคุ้งหัวพุ่น
คอยบอกคอยบอกห้าว่าเปิดไว้บ่มีเขาเรียนทำมันเลยมัน
พอได้พอได้มีบ่อนตากผ้าตากแพรเด้
อันนี้มันแบบแห้งอะไรมันบ่ได้แห้งของแมวเขาปูค่ะดินมันยังหม่วงๆอยู่
เฮ็ดกว้างๆอันนี้ก็บ่อนนอนเฮา อืม ยาย ให้มันลดลงจากน้อยนะยาย
อันบอลเป็นแต่บอลทั่วบอลตาก็เห็นแต่ว่าเฮือนหลังนั้นน่ะ
ของแน่ยายเพิ่น เออเห็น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 
เห็นอยู่ห่างเฮือนหลังนั้น
ป้าพี่น้องเอ้ยจักแม่นยังอุกขลุกเลยจ้า
หมู่หมู่เพราะว่าคือบ่ใส่ประตูบ่ใส่คู่กันขอยว่าของแมวมันแนวนี้เนาะแม่
ได้
เออ
เนาะจ้ะ
เห็ดคือห้านเฮือนหลังที่เป็นแต่ถั่วในบ้านนั่นเด้
แม่กิ๊กเนาะ
เพื่อนแม่เฒ่าแล่นนั่นเด้
เห็ดห้าน
เห็นห่าน
สิตะไคร้เด้
เห็ดโลดเด้อ เริ่มเห็ดโลด
เออแบบนั้นแหละเห็ดข้างๆลูก
อืม มีแหงใจหลาย
หอยหยัง
พี่น้องคลิปนี้ก็สิดำลาพาจากพี่น้องไปคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มด้วยนะจ๊ะ สบายดีบ่าวไทยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง เว้าลิ้นเว้าหัวซื่อๆนี่แหละ